ถามในฐานะเป็นคนบ้านแบกเนาะครับเนาะก็ถามว่าไอ้มีหมอลำมามาลักษณะแบบนี้เนี่ยมีความรู้สึกแบบไหนจากอยากว่าเป็นมีแนวโน้มที่คนสิมาเบิ่งหลายบ่
จ้าจากจากที่กระแสเนาะค่ะเนาะ
อืม
หนึ่ง คือในโซนของบ้านแบกตำบลนาทองหรือว่าโซนโซนตำบลนาทองเลยก็ได้คือเพิ่นก็ห่างหายจาก หมอหลอกหมอลำนี่แหมค่ะก็บ่ค่อยได้มีมาลงหรือว่า
อ๋อ ครับ
ไอ้มาทำการแสดงโดนที่นี่ พอมีพอมีหมอลำตัวนี้มารู้สึกว่าคนในชุมชนก็ให้ความสนใจอยู่ จ้ะแต่มันแต่พอมาบอกว่าอ้อมสังกะสีแหม
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เออ อ้อมสังกะสีนี่ก็ก็ยังมีส่วนหนึ่งอยู่ค่ะที่เพิ่นก็อยากมาเบิ่งเพราะว่านกน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นหมอลำในในตำนานก็สิว่าได้เนาะ
ครับครับแม่น
เคยเห็นแต่สมัยน้อยๆแหมค่ะตำนานไอ้แม่นกน้อยเพิ่นนี่ก็คิดว่ากระแสก็น่าจะดีอยู่ค่ะ
อืม
จากที่ถามน้องๆที่เพิ่นเคยไปฟังลำฟังหยังตามหลายๆคณะเนาะเพิ่นก็ว่านกน้อยนี่ถือว่าเป็นหมอลำที่ อยู่ในกระแสอยู่พอสมควร
อืม
ระบบเครื่องเสียงอิหยังเพิ่นก็ว่าดีอยู่ โดยเฉพาะกะเทยอะค่ะ
<laughs>
<laughs> โดยเฉพาะกะเทยอะค่ะเพิ่นก็ว่า ม่วนเพิ่นก็ว่าม่วนเราได้มาลงโซนบ้านเราก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ได้คนในแถวนั้นได้ไปเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าก็สิมามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นติดปิดติดดิบบ่ค่ะเขาเอิ้นอ้อมสังกะสี
อืม ครับครับ แม่นแม่นครับ
จ้ะแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะมีคนมาหลายอยู่ดอก
ไอ้ราคานี่เหมาะเหมาะสมกับพื้นที่บ่ครับราคาบัตร
ราคาบัตร ถามว่าสูงบ่ถ้าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ กับอันนี้ก็ถือว่าค่อนค่อนข้างค่อนข้างสูง ถ้าผู้เพิ่นมีรายได้ประจำเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิบ่ก็ก็ก็พอเบิ่งอยู่นั่นแหมค่ะ
อืม
ก็พอไอ้มีค่าบัตรพอ
ครับ
พอเบิ่งอยู่แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่นบ่มีรายได้นี่อ้อคิดว่าเพิ่นน่าจะคิดว่ามันแพง
อืมแพงเนาะอ๋อ
แพงอยู่แพงอยู่แต่ขนาดเรามีรายได้เรายังว่ามันแพง <laughs> จ้ะ
เอาแล้วไอ้ที่ที่ว่ามีไอ้ไอ้นักร้องรับเชิญมาเนี่ยเป็นคนฝั่งใต้เนี่ยเคยเคยเห็นชื่อบ่ครับเคยเห็นเคยเคยเคย
ไอ้นักร้องรับเชิญนี่
เคยเห็นชื่อบ่
คือ อ้อบ่รู้ว่าปอยฝ้ายนี่เพิ่นอยู่นี่ตลอดบ่
ก็
หรือเพิ่นออกไปแล้ว
เพิ่นก็เพิ่นออกไปแล้วครับ
บัดนี้เพิ่นเลยรับเชิญมาจั่งซี้บ่
แม่นครับแล้วแล้วนักร้องฝั่งซ้ายครับที่ฝั่งลาวนะฝั่งลาวฝั่ง
ฝั่งลาวอันผู้หญิงนั่นบ่คะ
อาอ่าๆเคยเคยเคยเห็นชื่อบ่ครับ
บ่บ่อ้อบ่คุ้นเพราะว่าอ้อบ่แม่นสายหมอลำปานใดหั้นนะแต่ว่าก็
บ่บ่คุ้นเลยบ่ มา
อาจสิเคยได้ยินเพลงเพิ่นแต่บ่รู้จักเพิ่นจั่งซี้น่ะแหม
อืมเพลงหยังครับที่เคยได้ยิน
จักว่าเพลงอิหยังล่ะ
เพลงไหนที่อะไรไอ้
อันอิหยังเกาะที่เพิ่นว่าอิหยังเกาะ
ไอ้ อะไรกอดกอดใจบ่หรือไงหรือว่าเพลงไอ้ไอ้
อัน คือว่าเพลง
หอบหอบฝันข้ามโขงกันเด้ ใช่ไหม
เอ้าอันกับคนที่ร้องเพลงไอ้อิหยังเกาะ ตั๋วแฟนว่าจั่งใดน่ะบ่แม่นคนนี้ติ
บ่แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคนนี้
แต่ว่าอันนี้ออกออกบ่แน่ใจลองลองอันฝั่งลาวนี่ออก
อืม ในในครับเพราะมันเป็นอ๋อครับก็บ่แม่นก็ถือว่าก็ถือว่าก็ ฝากฝากนะครับฝากฝากนะฝากฝากใน ประชาสัมพันธ์ให้แหน่
จ้ะอืมอะไรก็ฝาก
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละ
จ้าจ้าจ้าก็คิดว่าน่าสิมีคนนั้นอยู่ดอก
เออช่วยเหลือเรื่อยๆไป อืม
เพราะว่า คนที่เพิ่นเพิ่นก็ เป็นคนบ้านเราเนาะแล้วเพิ่นก็อ้อบ่รู้ว่าสายสายโปรโมตสายประชาสัมพันธ์นั่นแหมค่ะ
อืม
เพิ่นประชาสัมพันธ์ทางใดแหน่คนทางใดแหน่สิมาเบิ่งแต่ว่าถ้าว่านกน้อยแถวบ้านเราแถวอำเภอเราอะมันก็ยังบ่ทันได้มีลง ส่วนมากมันก็สิเป็นพวกระเบียบติ
อืม
ระเบียบสาวน้อยสาวน้อยก็บ่ค่อยเห็นมาดอก
จักจักจักปีแล้วครับที่ที่บ่มีสาวน้อยมาลงนี่จักปีแล้ว
แต่หมอลำ
เอ้ยไอ้เออหมอลำไอ้เสียงอีสานน่ะ
วงใดก็ช่าง
บ่ค่อยมีบ่
บ่ค่อยมีโซนนั้นโซนนั้นนะคะสำหรับโซนตำบลนาทองน่ะ
อืม อืม
โอ้เป็นแต่ว่าก็สี่สิบแล้วเนาะเบิ่งหมอลำครั้งสุดท้ายก็ บ่แม่นสิเป็นยี่สิบปีแล้วติบ่มีหมอลำลง
บ่แม่นว่าที่ผมนี่ค่อนไปเกียบ
ยี่สิบปี
ผมไปมั่นเกือบสี่สิบปีผมมาเบิ่งหมอลำ
อืม
คือ
ถ้าแม่นล่าสุดที่มาก็คือฉลองโบสถ์อยู่วัดบ้านแบกเนาะ
เออครับ
สมัยนั้น สมจิต บ่อทองนั่นแหมแต่สมัยพู้นน่ะ
โอ้ อ๋อ
ก็จนว่ายาวมาพี้ล่ะแล้วก็บ่มีหมอลำลงจักเทื่อส่วนมากก็สิเป็นหมอลำซิ่ง หมอลำอิหยังไปซื่อซื่อจั่งซี้แหมค่ะ
ครับครับ พื้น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 เพนี่เศรษฐกิจตรงนั้นเขาเฮ็ดหยังครับเป็นเกษตรเกี่ยวกับหยังส่วนมากส่วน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 มากส่วนมากเกี่ยวกับหยัง
แม่นแม่นแม่นส่วน ส่วนมากโซนทางนั้นมันติดคลองน้ำเนาะ
ครับครับ
มันก็สิมีนาปีนาปัง จ้ะมีนาปีนาปังแล้วก็ไอ้ปลูกพืชเมล็ดพันธุ์บ่ปลูกเมล็ดพันธุ์จ้ะ
อ๋อ อา
อยู่ตลอดเวลาเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
อืม สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แถวนั้น
สถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้
ของนาท้อง
แทบแทบสิบ่ค่อยมี
บ่มีเลย
ถ้าแม่นมีก็แค่เด็กน้อยมาเล่นน้ำคลอง
อ๋อ
ท่องเที่ยวได้บ่ <laughs>
ระยะทางไปไกลปานใดก็จากจากจากถนนจากจากแม่นจากตัวถนนไอ้เออ
จากตัวอำเภอเนาะ จากตัวอำเภอไปถึงไอ้พื้นที่แสดงนี่ค่ะ ก็ประมาณสิบกิโลซะ
ๆไปเส้นไหนใกล้สุดครับ
แปดแปดถึงสิบกิโล
ไปเส้นไหนใกล้สุด
ลงเส้นบ้านโคกสูงแหมค่ะ
อ๋อ
ถนนจาก
อันนี้อันนี้ใกล้ใกล้สุดแม่นบ่นี่
แม่นแม่น
เราเราตัดไปเส้นนั้นเด้เส้นไอ้
ถ้าไปเส้นบ้านนาทองเข้าบ้านสระแก้วสอดออกไปนี่ก็ได้ระยะทางก็สิไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันแต่แต่แต่ทางก็ไอ้ทางโคกสูงจะดีกว่า
แต่ว่าทางโคกสูงสิดีกว่าถนนหนทางสะดวกค่ะ
อ๋อ อ่าโอเคครับโอเคขอบคุณมากแล้วครับอ่าครับอย่าลืมฝากด้วยครับเด้อฝากซื้อบัตรด้วยนะครับ อ่ามี
ช่วยกันช่วยกัน
คนพื้นที่ครับคนพื้นที่ บ่อยากเพิ่นว่าเพิ่นงามโพดเพิ่นเลยบ่อยากให้เบิ่งหน้า <laughs> อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ